ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครู และกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมผู้ไปในธรรม วันนี้ให้แม่ชีเป็นผู้นำคำถามมาถามในคลิปนี้นะ
ค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อสมมุติเจ้าค่ะ มีคำถามที่สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ หรือว่าผู้ปฏิบัติทั่วไปนะคะ มักจะเห็นคำเหล่านี้ หรือจะได้ยินครูบาอาจารย์พูดสอนมานะคะ เช่นคำว่าจิตตสังขารเนี่ยค่ะ กับคำว่าอาการของจิตเนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรคะคำศัพท์นี้
อืม อืมคำว่าจิตตสังขาร หรืออาการของจิต จิตตสังขารก็คือความคิด ความคิดคือปรุงแต่งเรื่องราว อยู่ในขันธ์ห้า สังขารขันธ์การปรุงการแต่งเรื่องราว ในอนาคตบ้างนะ เรื่องราวทุกอย่างที่ยังมาไม่ถึงบ้าง เรียกว่าจิตตสังขารนะ ในความคิดความปรุงความแต่งอาการเดียวกัน กับอารมณ์ที่คิดไปแล้วเกิดอารมณ์นะ อันนี้ไม่ต้องแยกนะ อันนี้ไม่ต้องแยก ถ้าเห็นความคิดเกิดแล้วก็ไปดูอารมณ์ที่หัวใจมันเกิดความสุขความทุกข์นั้น ดูสองอย่างนะ อืม ไม่ต้องแยกว่าอารมณ์เป็นยังไง อารมณ์มีลักษณะไหนมาจากอะไรจิตตสังขารคือความคิดคิดไปแล้วก็เกิดสังขารขันธ์ขึ้นมา มันอยู่ในขันธ์ห้า มันเป็นอาการเดียวกัน อารมณ์เดียวกัน อ่า นี้ไม่ต้องสงสัยอยู่กับครูบาอาจารย์ว่าจิตตสังขารกับอารมณ์ อืม มันเป็นตัวเดียวกันไหมพวกนี้นะ มันอาการเดียวกัน อารมณ์เดียวกัน ถ้าไม่คิดความทุกข์ก็ไม่เกิด แต่เมื่อคิดแล้วความทุกข์ก็ตามมานะดังนั้นนักปฏิบัติจึงงง เออ หลวงพ่อพูดแต่เรื่องจิตตสังขาร จิตตสังขาร เราหลงจิตตสังขารอะไร หลวงพ่อไม่ได้ให้รายละเอียดมาก เพราะว่าความคิดนี่แหละคือจิตตสังขาร การปรุงการแต่งเรื่องราวก็คือความคิดเนี่ยเราปรุงแต่งเรื่องราว เรียกว่าจิตตสังขาร คือเราเข้าใจอย่างนี้คือจบนะ ส่วนขันธ์ห้านี่ มันก็มาจากสิ่งที่เราคิดเราปรุงเราแต่งเราสรรหาเรื่องราวเนี่ย เรียกว่าสังขารขันธ์ก็ตัวจิตตสังขารเนี่ยเลยไม่เป็นเรื่องอะไรให้เราต้องไปแยกไปแยะอะไรให้มันปวดหัวนะ เอาแค่อาการเดียวนะ ธรรมะที่จะบรรลุได้ก็คืออาการหนึ่งเดียว ถ้าคิดปุ๊บก็ลงสู่ใจทันทีนะ ไม่ต้องว่าเฮ้ยจิตตสังขารมันคิดแล้วไม่ต้องไปท่องนะ เห็นมันคิดไม่ต้องลงรายละเอียดว่านี่คือจิตตสังขาร เห็นมันคิดแล้วก็แล้วไปนะ ไม่ต้องว่าเฮ้ยจิตตสังขารคิดแล้ว นี่มันเป็นคำนิยามนะ หรือเปรียบเทียบในหัวข้อธรรมนะ ให้ทุกคนได้เข้าใจนะ ก็แค่นั้น ความคิดมาจากสังขาร สังขารมาจากความคิด ถ้าไม่มีสังขารความคิดก็ไม่เกิด ถ้าไม่มีสังขารอารมณ์ก็ไม่เกิด ดังนั้นเอาอย่างเดียวคือความคิดอย่างเดียวนะ อ่า คิดดีคิดดีคิดดีคิดไม่ดีนะอันนี้มีความสุขความทุกข์อยู่ในคิด มีความสุขความทุกข์อยู่ในการกระทำนะ สำหรับ คุณโยมที่ ถามมาก็ตอบอย่างนี้ว่าอันเดียวกันเนอะมีอะไรต่อ
แล้วก็มีคุณโยมเขาก็อาจจะสงสัยเขาถามว่าอารมณ์เนี่ยแหละค่ะอารมณ์นี่ก็ ประเภทเดียวกับความคิดไหมคะ อารมณ์
อารมณ์กับความคิด มันอันเดียวกันเหมือนกันถ้าคิดอารมณ์ก็เกิดเลยนะ
เป็น ค่ะ
คือคิดปุ๊บเนี่ยไปดูที่ใจเลยนะ ที่มโนคือหัวใจคิดปุ๊บเห็นใจมันสุขมันทุกข์ เห็นใจมันพอใจไม่พอใจอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าความคิดไม่เกิดมันก็ไม่เกิดอารมณ์ดังนั้น รวมเลยเป็นตัวเดียวกันไม่ต้องไปแยกให้ปวดหัวอีกละ ใครจะแยกอะไรมันก็เหมือนเดิม ถ้าความคิดไม่เกิดมันก็เป็นตัวเดียวกันมันก็ว่างอยู่อย่างนั้นเรียกว่าอาการว่างก็ว่างอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คิด แต่ถ้าเมื่อเราคิด ความคิดเนี่ยคือจิตตสังขารมันคิดไปแล้วอารมณ์มันเลยเกิดนั่นแหละมันเลยเป็นตัวเดียวกันนะไม่ต้องไปแยกอะไรให้มันปวดหัวนะ
ค่ะพอดีมีคนถามมานะคะผู้ที่ปฏิบัติใหม่ถามมาว่า
อืม
เอออารมณ์กับความคิดนี่ เป็นเขาเรียกว่าจิตตสังขารหรือเปล่าเป็นอาการของจิตหรือเปล่าค่ะ
อืมอาการ
อาการของจิตใช่ไหมคะแล้วความรู้สึกล่ะคะ
อันเดียวกันหมด
รู้สึก ก็เป็นอันเดียวกันคือเป็นจิตตสังขารหรือเป็นอาการของจิต อย่างนั้นใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อย่างนั้นแหละอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิด
ค่ะ
หรือพอใจไม่พอใจอันเดียวกันหมดในคิดหมดเลยนะไม่ต้องไปแยกให้มันมากไปนะ
อืม ค่ะ
อันเดียวกันหมดเลยคนคิดคนเกิดอารมณ์พอใจไม่พอใจนะไม่ต้องแยกจิตผู้รู้หรือผู้ไม่รู้หรอกนะอันเดียวกันหมด รวมลงอยู่ที่เดียวกันหมดดับเลยหายเลยอย่างนั้นนะจะได้ไม่ต้อง มี ตัณหาเข้าไปแทรกแซงในสิ่งที่เราอยากรู้นะถ้าตัณหาเข้ามันไม่จบ มันก็อยากจะแยกตัวโน้นตัวนี้เพื่อให้เข้าใจ จิตผู้รู้ไม่ต้องการเข้าใจหรอกจิตผู้รู้ต้องการอยากวางรู้อย่างเดียวนะ ถ้าเรายังรู้อยู่มันก็ไม่วาง แต่ถ้าเรารู้แล้วเห็นว่าทุกอย่างไม่มีเรามันก็วางก็แค่นั้นนะเป็นอันเดียวกันหมดไม่ต้องสงสัยนะ
ค่ะทีนี้ก็ เกี่ยวกับตอนที่หลวงพ่อไลฟ์สดนะคะก็หลวงพ่อมักจะพูดบ่อยๆว่าเป็นปัจจตังเป็นปัจจตังก็มีผู้ถามมาอีกแล้วค่ะ
อืม
ว่าปัจจตังมันมันคืออะไรบางทีคนที่เข้ามาใหม่ ก็ ยังไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่ค่ะปัจจตังเป็นยังไงคะหลวงพ่อ
อืมปัจจตังปัจจตังนี่คือผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้นะ รู้อะไรล่ะ คำว่าผู้รู้นี่ รู้ว่าขณะเรากินข้าวนี่เปรียบเทียบเลยนะปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ หมายความว่าผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้รู้อะไร ขณะเรากินข้าวนะเปรียบเทียบธรรมนะขณะเรากินข้าวนี่ เราอิ่มแล้วเราต้องไปถามคนอื่นไหมนี่เปรียบเทียบธรรมนะเออเราอิ่มแล้วเราต้องไปถามคนอื่นว่า เรากินข้าวอยู่เราอิ่มหรือยัง เออนี่แหละหมายความว่าผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน คือทำอะไรความสุขก็เกิดขึ้นที่เราไม่ได้เกิดขึ้นที่คนอื่นเรียกว่าปัจจตัง พอเราทำอะไรก็ จะดีไม่ดีความทุกข์ก็เกิดขึ้นที่เราไม่ได้เกิดขึ้นที่คนอื่น พอเราปล่อยวางในธรรม ธรรมทั้งหลายที่เราเห็นแล้วเราปล่อยวางเราเข้าใจในธรรมแล้ว ว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเราก็เข้าใจเฉพาะเราคนอื่นไม่มาสามคนอื่นไม่สามารถมาเข้าใจได้ เรียกว่าปัจจตังนะรู้ทุกเรื่องที่เราควรรู้นะ รู้ใครรู้มันอิ่มใครอิ่มมันกินใครกินมันสุขใครสุขมันนะนี่เรียกว่าปัจจตัง นะ คือปัจจตังนี่รู้ทุกเรื่องนะ ความสุขก็รู้ความทุกข์ก็รู้ การปล่อยวางก็รู้ บรรลุธรรมก็รู้ไม่บรรลุก็รู้ความชั่วก็รู้ความดีก็รู้ รู้หมดนะ แต่คนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันกับเราแต่อาการ จะน้อยจะมากอยู่ที่แต่ละบุคคล จะเข้าใจในธรรม นะเวลาบรรลุปุ๊บ สมมติว่าเราได้ธรรมบรรลุขั้นต้น เราจะวิ่งไปถามคนนั้นเฮ้ยเราได้ทำข้อนี้ไหมนี่ เออทำข้อนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราได้ได้เห็นมาแล้วมันรู้สึกมีความสุขมีความสบายมีความเบา มันปล่อยวางไม่ยึดทุกอย่างในร่างกายนี้ ไม่มีการยึดว่างั้นเถอะก็ไปถามคนโน้นคนนี้ว่ามันใช่ไหมใช่ไหมนี่อันนี้ไม่รู้อันนี้ไปถามเขาแล้วมันจะหลงคำว่าปัจจตัง คือเหมือนกินข้าวละอิ่มใครอิ่มมัน ก็เหมือนกับว่าเข้าใจในธรรมก็เข้าใจใครเข้าใจมันเลยเป็นปัจจตังนะ <laughs> อย่างนี้แหละจังหวัดนักปฏิบัติใหม่
ค่ะ ก็จะได้เข้าใจกันยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ
เออ
นักปฏิบัติใหม่หรือผู้ที่ ยังไม่ลึกซึ้งตรงคำว่าปัจจตังคราวนี้ก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้ว
อ่า อืม
แล้วคำว่าอาจินไตยนะคะบางคนก็โอ้อะไรเหรออาจินไตยค่ะหลวงพ่อ
อืม อจินไตยอย่างมันเป็นเรื่องเรื่องอีก โลกหนึ่งนะโลกนี้โลกหนึ่งที่ตามองไม่เห็น แต่จะเห็นภายในจิตที่มันสงบแล้ว ภายในจิตที่มันเข้าถึงแล้ว เหมือนไปเห็นโลกเทวดาเหมือนไปเห็นโลก อ่านรกเหมือนไปเห็นวิญญาณ เหมือนไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ยังมียังปรากฏอยู่นะ ยังมีเมืองบางบทยังมีเมืองลับแลแต่ เราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนแต่จะเห็นได้เฉพาะ ผู้ที่เข้าฌานหรือผู้ทรงฌานผู้หรือผู้มีอภิญญา พวกนี้จะเห็นนะ มันเป็นอจินไตยนอกโลกที่ไม่สามารถเอามาอธิบายได้มันเป็นตาหยาบ ตาหยาบตาหยาบเรามองเห็นก้อนดินก้อนหินเห็นคนเดินไปเดินมาแต่ปัจอ่าแต่อจินไตยนี้มันเป็นของละเอียดที่คนไม่สามารถ ธรรมดาไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาหยาบจะเห็นได้ด้วยจิตหรือด้วยฌาน ด้วยญาณเท่านั้นในการเห็น เรียกว่ามันเป็นอจินไตยไม่สามารถนำมาอธิบายได้ไม่สามารถบอกกล่าวไว้ได้ได้ได้นะถ้าบอกกล่าวไปมันก็จะเป็นเรื่องโกหก เออบอกในสิ่งที่คนไม่เห็นเขาคิดว่าเราบ้าเขาคิดว่าเราโกหก แต่ต้องมีผู้รับรองในสิ่งที่เห็น นี่แหละจึงเรียกว่าอจินไตย ไม่สามารถนำเรื่องราวที่เป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษ หรือไม่สามารถที่จะนำเรื่องผู้ที่ไปเสวยวิบากกรรมไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปตกนรกอันนี้ ไม่สามารถเอามาพูดได้นะมันเป็นอจินไตยเรียกว่านำมาบอกมากล่าวไม่ได้นะถ้านำมาบอกมากล่าวมันก็จะทำให้เรา ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะเราไม่เห็นด้วยตาตาหยาบมันไม่เห็นแต่ตาภายในนะ มันเห็นตลอดว่ามันมีอยู่จริงสิ่งที่พูด นรกสวรรค์มีอยู่จริง แต่จะพูดได้เฉพาะผู้ที่มีฌานมีอภิญญาเท่านั้นเรียกว่าอจินไตย จึงไม่สามารถนำมาบอกมากล่าวได้รู้ใครรู้มันเห็นใครเห็นมัน ถ้ามันลึกลับไปกว่านี้เพื่อนก็ไม่นำมาพูดอย่างพระนิพพานอาการเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอจินไตยแล้วไม่สามารถอธิบายได้อย่างนี้นะ ให้เข้าใจตามนี้ อย่างนี้ล่ะจึงยกตัวอย่างพอคร่าวๆให้เข้าใจนะ ถ้าโลกลึกลับถ้าโลกที่เรามองไม่เห็นด้วยตา เราเรียกว่าอจินไตยนะมองไม่เห็นด้วยตาเรียกว่าอจินไตยนะ หรือเรื่องเรื่องเรื่องโลกฌานโลกอภิญญา หรือโลกการเหาะเหินเดินอากาศมันก็เป็นของใครของมันเป็นอจินไตยเขาทำได้เฉพาะตนนั่นแหละ อย่างนี้เรียกว่าอจินไตยนะ
ค่ะ
เหาะเหินเดินอากาศอะไรเนี่ยนะเป็นอจินไตยหมดนะมองไม่เห็นก็เป็นอจินไตยอย่างนี้ง่ายๆนี่แหละอ่ะมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ ก็มีคำแปลกๆนะคะ ที่ ผู้ที่เริ่มมาเข้าใจเออมาสนใจธรรมะเนี่ยนะคะเขาก็จะเจอคำแปลกๆเขาก็งงๆหน่อยนะคะ
อืม
เช่น <laughs> อากาลิโกเนี่ยค่ะคำว่าอากาลิโก
มันเป็นศัพท์
<laughs> พระก็มักจะชอบพูดด้วยนะคะ
อืม
อากาลิโกค่ะหลวงพ่อ
อืม มันเป็นศัพท์บาลี
ค่ะ
ไม่จำกัดกาลและเวลานะฮะกาลิโกถ้าเข้าใจในธรรมบรรลุได้ทุกเมื่อ เออเข้าใจได้ทุกเมื่อว่าธรรมทั้งหลายทั้งมวล ที่เกิดขึ้นนะ หรือการที่จะบรรลุธรรมแต่ละข้อแต่ละข้อมันเป็นอากาลิโกนะ เรียกว่าไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลาล่ะเวลาเราบรรลุธรรมเวลาเราเข้าใจในธรรม มันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาวะจากทุกข์มาก มันก็หายไปเลยก็มีแต่ความสุข จากคนที่ไม่ทุกข์พอมันเห็นปุ๊บมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นไม่ทุกข์เลยอย่างนี้เรียกว่าอาการลิโกเรียกว่าการบรรลุธรรมนะ อย่างนี้แหละ
ค่ะอืม เออที่ บางครั้งนะคะเขาเปรียบเทียบว่าการบรรลุธรรมนี่ชั่วแบบว่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นมันจะเป็นอย่างไรคะหลวงพ่อ
มันโหมันเข้าใจแต่ละหัวข้อทำขณะเราพิจารณาไป เรื่องที่เรามายึดติดในร่างกายเรื่องที่เรามาหลงในร่างกาย ร่างกายนี้เป็นของใครหนออันนี้ยกตัวอย่างนะ เรากำลังพิจารณาทำไปเพื่อจะออกจากธาตุจากขันธ์ มองเนื้อหนังเอ็นกระดูกนี้เป็นของเราหรือเปล่ามองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่เรามาอาศัยเป็นเราหรือเปล่า พอร่างกายมันพูดขึ้นมา ร่างกายนี้เป็นแค่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมมาประชุมกัน พอมันมาประชุมกันแล้วทีนี้ มันไม่มีสาระแก่นสาร พอไม่มีสาระแก่นสาร ทุกอย่างมันก็เลยลงล็อกจิตก็ยอมรับว่าไม่ใช่ร่างกายของเรา ร่างกายนี้แค่ผู้อาศัยพอมันลงล็อกป๊อกทีนี้ มันก็ว่างไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะถึงว่าการบรรลุธรรมนี่ไม่จำกัด ที่จะบรรลุแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราจะพิจารณาหัวข้อธรรมและร่างกายหรือจิตมันเข้าใจ มันก็จะปล่อยวางออกไปเลยนะนี่ มันเลยไม่มีล็อกที่จะตั้งใจบรรลุหรือไม่ตั้งใจบรรลุเพียงแต่เราคิดเล่นๆไปบางทีมันก็บรรลุไปเลยหายไปเลยอย่างนี้นะ ไม่ได้ตั้งใจมันผุดขึ้นมาก็คิดว่าเออร่างกายมีแค่มาอาศัยจะมาเอาอะไรกับมัน พอลงล็อกป๊อกหายไปเลยอย่างนั้นนะเรียกว่า มัน บรรลุได้ตลอดเวลาใช่ไหมอืม
ค่ะ มีอีกคำถามคำสุดท้ายนะคะ ถามว่าสัญญานะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้พูดกันบ่อยหมายความว่า มันจะมีทั้งสองอย่างสัญญาแปลว่าความจำได้หมายรู้กับสัญญิงสัญญา อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ทำยังไงผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาจะคิดได้ว่าอันนี้คือสัญญาตัวไหน เนี่ยค่ะ
ฉันอืม สัญญาจากการกระทำ ถ้าไม่มีการกระทำสัญญาไม่เกิด การกระทำคือดีกับชั่วเท่านั้นสัญญาจึงมา แต่ถ้าสัญญาไม่มีการกระทำดีการกระทำชั่วสัญญาไม่เกิด ก็มีแต่ความคิดทั่วไปเห็นต้นไม้เห็นภูเขาเป็นเรื่องปกติ ส่วนที่นำความทุกข์มาให้ร่างกายนี้ให้ใจนี้เรียกว่า สัญญาที่กระทำความชั่วมาตั้งแต่อดีต ทำอะไรมาไว้ตั้งแต่อดีตมันติดมันฝังไว้ในหัวใจ อย่างเช่นว่า เราไปฆ่าใครสักคนนะเราไปฆ่าใครสักคน ทีนี้ไม่มีใครรู้ สมมตินะ พอไม่มีใครรู้ปุ๊บ ทีนี้ ไอ้นี้แหละเป็นสัญญาเก่าที่ตามมาหลอกมาหลอนนะพอเรามีจิตสำนึกของความเป็นคนนะ มีจิตสำนึกในหิริโอตปะสะดุ้งบาป สะดุ้งเกรงกลัวต่อบาปพอย้อนไปในอดีตที่เราไปกระทำการฆ่าคนนะสมมติฆ่าคนหรือฆ่าสัตว์ก็ได้คนมันหนักไป ภาพเหตุการณ์นี้มันก็ไหลมาให้เรานะเห็นสัตว์มันทรมานเวลาเรา อ่าเป็นนายพรานเป็นนักฆ่าล่าเนื้อเอาไปขายนี่ทีนี้สัญญานี้มันมาพอเราเลิกแล้วมันก็จะมาตลอด ตัวนี้เรียกว่าตาบาปนี่ทำไงจะเอาออกได้นะ อันนี้ก็เลยโดยการปล่อยวางจิตโดยการปล่อยวางใจ เหตุใดที่มันปรากฏขึ้นไม่มีเหตุบังเกิดนะ แต่ก่อนเราอาจจะโดนเขากระทำมาทีนี้เราไปกระทำคืนเพราะเรามีความรู้สึกตัวไม่อยากกระทำต่อก็หมายความว่าหมดบาปหมดกรรม ทีนี้เมื่อหมดบาปหมดกรรมเมื่อรู้ก็ต้องการที่จะออกจากสิ่งที่มันเป็นอดีต อดีตที่มันติดมาฝังมาในสิ่งที่เราเป็น อ่า นักฆ่านักล่าหรือทำลายชีวิตสัตว์นะไม่ต้องถึงคนเนาะ ทำลายชีวิตสัตว์ทีนี้มันก็เป็นสัญญานี่เป็นหลอกหลอนเราเอายังไงจะให้มันออก อดีตที่ล่วงเลยมาแล้วพระพุทธเจ้าอย่านำมาคิดมาปรุงให้ปล่อยวาง แก้ไขปัจจุบันให้ดีที่สุดอดีตไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิม อดีตก็คืออดีตเมื่อมันผ่านไปแล้วถ้านำไปคิดมันก็นำแต่เรื่องไม่ดีมาให้เรานำแต่ความทุกข์มาให้เราดังนั้นพยายามตัดอดีตออกโดยเอาธรรมปัจจุบันมาแก้ไขอดีต ปล่อยอดีตมันผ่านเลยไปเหมือนขอนไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำ ไม่สามารถเอากลับมาเหมือนเดิมได้เพราะมันลงไปสู่ที่ต่ำดังบาปดำกรรมดำเวรที่เราได้ทำไปแล้วก็ปลดปล่อยไปเลยไม่ต้องเอามาอีกไม่ต้องนำมาคิดมาปรุงอีก อย่างเช่นองค์พระ คุลิมอาองคุลิมานนะท่านก็ ไม่นำมาคิดมาปรุงเดินหน้าไปอย่างเดียวเพราะกรรมคือการกระทำไม่มีอะไรบังเอิญเขาอาจจะกระทำเราไว้ก่อนอย่างนี้นะให้จิตมันตื่นรู้ว่าไม่มีเหตุบังเอิญที่เราจะไปกระทำเขานอกจากเขากระทำเราก่อนเขามาชดใช้แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้พอเรารู้เราไม่ทำกรรมต่ออันนั้นเรียกว่าจบกรรม ทีนี้ความทุกข์ก็ไม่นำมาให้เราต้องมาทุกข์อีก กับสิ่งที่เราทำอย่างนี้แหละการแก้ไขจิตการแก้ไขจิตไม่ให้จิตมัน เข้าไปปรุงไปแต่งเรื่องราวนี้ยกมาเรื่องเดียวนะเรื่องอื่นมีอีกเยอะเอาแค่เรื่องเดียวนี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ไม่มีเหตุบังเอิญนะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะเหตุนั้นต้องเป็นกรรมเก่าที่คนได้กระทำมา ไม่ใช่ว่าเขามากระทำคำนี้แล้วโอ้โหเขาโหคนที่กระทำทำไมโหดร้ายกับเขาเราโหดร้ายกับเขามาก่อนแต่เรื่องความเป็นจริง นี้เราโดนบ้างก็ไม่เป็นไรนะมีแค่นี้แหละนะให้ นำไปประพฤติปฏิบัติให้นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะ
ค่ะก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ที่มีคำถามค่ะเอาไว้คลิปต่อไปนะคะถ้าผู้ปฏิบัติใหม่ต้องการให้ถามอะไรกับหลวงพ่อนะคะก็เขียนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็จะนำคำถามมาถามหลวงพ่อให้ค่ะสำหรับช่วงนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยเจ้าค่ะขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า อ่าขอเจริญพรอ่ะ แค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดี